จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ผู้หนาหักนะคะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแห่งใจนะคะ มื้อนี้สาวเมืองศรีบ่ได้ไป ป่าใหม่นะคะมาป่าโลมานะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเศษ เห็ดนะคะที่น้ำมา เอามาตัดอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ตัดใส่ถุงกระดาษจะเอามาถิ่มอยู่ป่าโลมานะคะจะมาซองเมืองว่าโลมาจะมีเห็ดคือป่าที่สาวเมืองศรีไปบอนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เขาเก็บเพื่อนไปกินเขากามาไอ้ ฝืนฟู่ปลาให้เพื่อนน้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยวเขามาน้ำเมืองน้ำกันนะจ๊ะเพื่อนๆน้ำจะเทียมแล้วก็เขามาซองเมืองนะคะ ว่าโลมาจะมีเห็ดไหมปีที่แล้วน้ำก็เก็บยูโรมานี่แหละค่ะแต่ปีนี้มาซองย่ำใดกับบ่ได้นะคะน้ำก็เลย ส่วนหนองเพิ่นให้ผ้าไปอีกปลาหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ แล้วน้ำจะเอาห้อยห้อยนะคะเพื่อนๆกล่องกับกับหมากับลังนะคะ ห้อยแล้วก็จะเอาดินกบนะคะ นี่เนาะจ้ะ ขึ้นปลาให้ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ดอกที่มันเน่านะคะที่เก็บมาเนาะจ้ะเนาะแล้วน้ำจะดินกบนะคะแล้วเรามาเบิ่งกันต่อเนาะจ้ะว่าโลมาจะมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะ ตามมาเบิ่งในคลิปนะคะหมานบ่หมานอย่าว่าเนาะค่ะเนาะซองหาเห็ดมาจ้ะมาเก็บเห็ดน้ำกันมาจ้ะ
เพื่อนต่อกันเด้อจ้า
ผู้ใดเห็น ก็เขามาบอกสาวเมืองศรีน้ำเด้อจ้ะถ้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆบ่ฮอดบ่ถึงก็กราบขอโทษนะคะช่วงนี้สาว เมืองศรีก็มีเรื่องยุ่งๆอยู่นะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องบินเขามานะคะโทษที่นะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ที่น้ำเทออกนะจ๊ะเนาะ ถุงน่ะก็เอาเป้มากคือเก่าจ้ะ เพื่อนๆผู้ใดเห็นบอกสาวเมืองศรีน้ำจ้ะ นี่จ้ะ ปลาโรมานะคะก็มีเหมือนกัน เป็น summer style pink นะคะนี่ แข็งๆอยู่จ้ะเพื่อนๆบายขอบคุณจ้า นี่จ้ะ ปิดนะคะ แนะนำจะเก็บร่วมกันเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นำทายคลิปบางเทื่อกับฝ่าวๆนะคะเพื่อนๆขอโทษไว้ เพื่อนออกห่างๆนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เก็บรวมกันนะคะเพื่อนๆ จ้ะเขาปลาในเห็ดกะว่าวน้ำปลาด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆปูไหมจ้ะ ปูสาวเมืองศรีแล้วบ่สบายแล้วหมอตอนนี้เขากะ โทษอนุนอาจมาแล้วนะคะเพื่อนๆมื้อเช้านี่ก็เอาของ เครื่องใส่ไปให้เพื่อนนะคะแต่หมอเขาบ่ให้เยี่ยมนะคะเพื่อนๆเขากลัวแกติดอ่า โรคฮิตนะคะเพื่อนๆคุณนั่นจะดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆกันยังอันเขายังแยกเล่าอยู่นะคะเขากำลังทรงตรวจอยู่นะคะนี่จ้ะ เพื่อนๆปลาโลมานะคะ สามดอกแรกนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ย นางก็รออยู่เนาะจ้ะเนาะ แนะนำทายโหลดแป๊บหนึ่งนะคะร่วมกันแนะนำจากผ้าตัดขาด้วยจ้ะ ป้าแห้งๆนะคะเพื่อนๆ น้ำก็เลยมาเจาะเบิงเนาะจ้ะเนาะคือคือน้ำบอกเพื่อนๆนะคะ <coughs> เขายานเล่าเป็นโรคฮิตเนาะจ้ะปูคุณจ้ะ ว้ายหมานอยู่นะคะเพื่อนๆดีนะ เป็นน้ำแล้วว่า อยากอยากเก็บหลายอันลองไปเบิงปลาโลมาไปแล้วว่าน้ำก็เลยมาจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เกือบน้ำบ่ได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่ จุกุอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ปลาโลมาก็ Amazing เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วน้ำแนมหาอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ทั้งถือถุงกระดาษทั้งอันนี้ห่อเพชรนะคะเพื่อนๆ ถุงกระดาษที่น้ำเอามาเมื่อกี้นะคะแล้วน้ำจะเอาร่วมร่วมกันเนาะจ้ะเพื่อนๆตั้งขาเห็ดงามๆให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะเพื่อนๆยาวๆด้วยจ้ะเด้อ น้ำปีนหูแล้วเนาะจ้ะทำประท่านปีนหูก็บอกด้วยจ้ะที่ลบไปเก็บติด นี่จ้ะ ปลาแห้งๆค่ะเพื่อนๆ แต่ปลานี้นะปีที่แล้วน้ำก็มาเก็บ แล้วก็มาเจอ summer style ปินแบบเถาๆน้ำเลย ตามมาเบิ่งอีกจ้ะ นี่จ้ะ แต่ว่าดอกบ่งามนะคะเพื่อนๆผุดจากดอกหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆย่าไปเลยจ้ะเพื่อนๆย่าไปเลยค่ะ ย่าบ่อยากเว้าดังนะคะเพื่อนๆถ้าฝรั่งเพิ่นหูเพิ่นก็สิมาเก็บนั่งจ้ะ โอ้ยมาเยอะขวนเอ้ย ขอบคุณเด้อจ้ะ เป็นจังบุญเนาะจ้ะน้ำว่าโอ๊ย เอาเสื้อเฮ็ดที่น้ำไปเก็บนะคะมาถิ่ม แล้วก็มาเลาะเบิ่งเห็ดป่านี่ก่อนมาสันนี่จ้ะเพื่อนๆ แห่งว่าสันนางก็ยังเกิดให้อันนี้อยู่ ว้าย อ้อๆจ้ะขอบคุณจ้า พุ่นจะดอกหนึ่งค่ะ เพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ สวยๆว้าย นี่ค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ ปลาโรมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะหาที่ตั้งกล้องแล้วก็จะตัดขานะคะแป๊บหนึ่งนะคะตั้งกล้องแล้วนะคะมือนี้บริไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่จะปลาโลมานะคะเพื่อนๆอันนี้เต็มมือนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ โอเวอร์แมนล้นมือนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เบิ่งจ้ะเบิ่ง นี่จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆยาวๆเลยนะคะเดี๋ยวน้ำจะ หันหน้ากล่องนะคะเพื่อนๆผ้าเพื่อนๆตัดนะคะ สาๆเนาะจ้ะเนาะ จุกลู แกงกินทั้งหมู่บ้าน ดอกเกดมันใหญ่เทนอ อันซ่อนน้ำบ่จ่าเพื่อนๆ <laughs> ยิ้มได้แล้วค่ะ แล้วนำจะตั้งกล่องผ้าตัดด้วยจ้าบัดนี้ จ้าเพื่อนๆจะตั้งกล่องผ้าตัดประสานมาว่างเมืองจ้ะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดดอกนะคะแฮกเซอร์นะคะเพื่อนๆมองที่น้ำมะกองเฮ็ดนี่จ้ะ เฮดสไตล์พินนะคะซัมเมอร์สไตล์พินนะคะเด้อ เพื่อนๆแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ยเพื่อนๆน้ำว่าน้ำจะหนีบนะคะ หนีบก็บ่ได้เดี๋ยวหาอันนี้ไม่ก็จ้ะเพื่อนๆหามอง ไม่ก็เด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆน้ำกันจ้ะอย่าว่ากันเด้อจ้ะ
เพื่อนตั้งกล้องแบบยาวจ้ะ
ตั้งกล่องไม่ก็ยาวเนาะจ้ะเนาะ ถุง แฮกเซอร์กระดองงามจ้ะเพื่อนๆมองที่น้ำไทยเบื้องเจ็ดแปดดอกนะคะ เมื่อนี้น้ำได้บ่ได้นิมิตตรงกันนะคะ น้ำว่าแต่สิบ่มีเห็ดจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เพราะว่ามันยางตอนนั้นที่ ที่น้ำมานะคะสไตล์พินน้ำพออยู่สองดอกนะคะโลมานะคะ นี่จ้ะ น้ำไปเก็บปลาปูนนะคะที่น้ำ บอกว่าปลาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ น้ำจังไดสไตล์พินเด้อจ้ะเพื่อนๆปลานี่น้ำบ่ได้นะคะนี่จ้ะ น้ำส่วนแฟนแล้วบอกว่า เอาของไปให้ปูเนาะจ้ะเนาะที่อันเขาแยกห้องเล่าที่เขา เขาตรวจตรวจอ่า ยันเราเป็นอ่าโรคฮิตเนาะจ้ะเพื่อนๆนำมาอยากเป่านะคะยัน บันนี้พอดีอัน เอาของไปเขาก็หายไปไว้อยู่หนาหนาห้องนะคะเพื่อนๆโทษอนุนอาจมากค่ะเมื่อนั้นคำๆนะคะ เราหายใจบ่ออกแล้วเราเป็นไข่นะคะ เขาก็เลยมีสงสัยเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าแม่นว่าผลตรวจออกมาจังไหนสาวเมืองศรีกับ แฟนกับยานะคะคนดี แบบว่าคอนแทคกับปูนะจ๊ะเพื่อนๆน้ำมาเว้าในป่าเห็ดนะคะบ่บ่นางเว้าอยู่บ้านเพราะว่า เว้าอยู่บ้านน้ำกะ บ่ฮู้จะคุยอีหยังเนาะจ้ะเนาะมาปลาเห็ดแล้วก็ตัดขาเห็ดไปนำเว้าเรื่อง ปู่เข้าโรงพยาบาลเนาะจ้ะ ขอภาวนาอย่าให้เราอ่อนเป็นเด้อจ้ะถ้าเป็นเนี่ย กะ ตัวสาวเมืองศรีเองกับฝรั่งลาวก็ต้องไปตรวจหา ไปตรวจนะคะเพื่อนๆนี่จะเออๆอันนี้เป็นที่น้ำมะกองอันนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ สิว่าน้ำตัวนะคะบ่ได้ตัวนะคะ มะกองแล้วก็เห็นนะคะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ น้ำก็ปิด มันงามจ้ะเพื่อนๆอดบ่ได้นะคะตามจริงว่าสิมาเก็บมาหาเบิ่งซองเมืองสไตล์ฟิน แล้วก็ อันให้แฟนละมาน้ำหลังจ้ะ เขาสิไปอัน หาอันหงหันษานะคะนี่จ้ะเบิง ปื้ย เพื่อนๆจ้ะ <laughs> โอ้ย เห็ดเมืองนอกคือถอดขอบขั้วนะคะเพื่อนๆเก็บเห็ดจังสิ เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ถุง เห็นจะจะไปเลยนะคะเพื่อนๆสั้นละค่ะเพื่อนๆคลิปหาเห็ดอ่า ป่าโรมาป่าเมืองที่สาวเมืองศรีอยู่ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะ ฝากเพื่อนๆดูแลซองหน่อยๆของสาวเมืองศรีคนไกลบ้านดนๆนี่ด้วยจ้าขอบคุณเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จุกุจุกุจุกุอ้า อยากอวดจ้าอยากอวดนี่จ้า